เอาเลย
สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับขอต้อนรับสู่ช่อง GTA ช่องการเล่นโนหนึ่งนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่บนแถวข้างบนบ้านนะครับ ซึ่งบรรยากาศก็ดีมากเลยนะครับ ลองดูรอบๆได้เลยนะครับ ก็จะมีเสียงหมาเห่านิดนึงนะคะ คือวิวมันดีมากเลยนะถ้ามองไปทาง
เอ๊ะ
เดี๋ยวก่อนมานะ
ชิว อย่าให้เห็นกูนะ
นี่ครับก็จะเป็นวิวบรรยากาศข้างบนนะครับ โอเค นี่เป็นวิวรอบรอบรอบนะครับ รอบรอบแถวแถวบ้าน แล้วก็จะมีบ้านหลังนึงนะครับ เป็นบ้านที่ก็ พอดีพอสมควรแล้วก็แสงแดด โอ้โห อย่าลืมสวมแว่นออฟตัสด้วย เพราะว่ามันจะทำให้ คอมพิวเตอร์หรือโทรศัพท์มือถือของคุณมันร้อนรุนแรง นะครับอ่ะ โอเคนะครับ เราก็ ชมวิวบรรยากาศข้างบนนะครับ ก็จะเป็นแถวป่านะครับซึ่งมันก็ดูอันตรายเกี่ยวกับที่มันจะมีพวกงูนะครับ
โดมมาจับเร็วๆ
โอเค